การแต่งหน้าทำให้หน้าแก่จริงหรือไม่ การแต่งหน้านะคะไม่ได้ทำให้หน้าคุณแก่ เพราะเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางหลายชนิดนะคะ ก็เติมมอยเจอไรเซอร์นะคะ วิตามินต่างๆ หรือสารกันแดดลงไปด้วยที่ช่วยถนอมผิวหน้าคุณค่ะ การเช็ดล้างเครื่องสำอางต่างหากค่ะ ที่ทำให้คุณหน้าแก่ หากคุณใช้สำลีในการเช็ดเครื่องสำอางนะคะ คุณควรจะเช็ดลักษณะแบบนี้ยกขึ้นนะคะ ไม่ควรเช็ดลักษณะย้อนลงแบบนี้นะทำให้เครื่องสำอางนะคะ ตกค้างในรูขุมขนได้นะคะ อาจจะใช้ตัว cleansing นะคะสำหรับล้างเครื่องสำอางที่ไม่ต้องใช้เจ้าตัวสำลีก็ได้ ปัจจุบันนะคะก็มี cleansing หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cleansing foam cleansing oil หรือว่า cleansing เนื้อ wax ที่คุณสามารถนวดผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ ลงไปบนบริเวณผิวหน้าได้เลยทำให้ไม่ต้องใช้เจ้าตัวสำลีอีกนะคะ ก็ลดการบาดผิวได้เช่นกันค่ะทราบกันไปแล้วนะคะว่าการแต่งหน้าไม่ได้ทำให้เราหน้าแก่นะคะ ใครนะคะที่ชอบแต่งหน้าก็แต่งได้อย่างมั่นใจค่ะ ใครชอบทริคดีๆอย่างนี้นะคะ รบกวนกดหัวใจนะคะ แล้วก็กด follow ลูกปัดด้วยนะคะ